โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้าสามสี่นะฮะ ขบวนที่มาเป็นรถท้องถิ่น สี่ศูนย์เจ็ด นะฮะ เพิ่งตื่นนะ <laughs> ตื่นมาทันพอดีเลย บ้านอยู่แค่นี้ก็เดินได้สบายมาก ชิวๆ โอเค มาแล้วฮะ สี่ศูนย์เจ็ด นครสวรรค์เชียงใหม่
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมแพที่นี่สถานีชุมแพ
โอเค
ผู้โดยสารที่นั่งรถทางรถขบวน
วันที่ สิบสองเมษายนนะครับจะถ่ายขบวนนี้ด้วย
โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน
นะ
หากตกจากรถกรุณาให้สิ่งของด้วยครับ ขบวนที่ในชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถท้องถิ่นเที่ยวที่สี่ศูนย์เจ็ด
มีตั๋วขึ้นเลยนะฮะ
ส่งผู้โดยสารสถานีนครสวรรค์ไปทางสถานีเชียงใหม่
นครสวรรค์เชียงใหม่ครับ
ซื้อตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณาสิ่งของและสัมภาระของท่าน
ตอนนี้ยังตามเวลาอยู่นะฮะ ยังไม่เสียเวลาเพิ่ม
นำขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยครับ
โอเค นี่ก็เป็นในส่วนของรถท้องถิ่น สี่ศูนย์เจ็ด นครสวรรค์เชียงใหม่นะครับ โอเค ตีห้าสามห้ารถจะออกนะครับ
ต่อ ชุมแพเสร็จแล้วจะหยุดส่งผู้โดยสารสถานีวังกา บางบัวนาคเขาไก่ดงตะโข สะพานหิน ในสถานีต่อไปจะลำดับครับ
เฮ้ย จะตามเวลาไหมเนี่ย ตอนนี้ตีห้าสามห้ารถจะออกนะครับ อุตส่าห์ทำเวลามาดีนะเฮ้ย ตีห้าสามห้าได้เวลาออกได้ นี่ ออกได้ฮะ ตามเวลาอยู่ โอเค ตามเวลาฮะ รถท้องถิ่น สี่ศูนย์เจ็ด นครสวรรค์เชียงใหม่ ตอนนี้ตามเวลานะฮะ โอเค ตามเวลาฮะ ไปอย่างเร็ว ตามเวลาเว้ย โอเค